ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao Rin นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ อันนี้คือถนนป๊อปปูล่านะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เข้ามาในเมืองทองธานี ด้านขวานี่เขาจะเป็น Impact Speed Park นะครับ ก็น่าจะเป็นสนาม ขับรถนะครับ ทดสอบรถอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าผมไม่เคยมานะครับ ถนนป๊อปปูล่านะครับ ด้านหน้านี้จะเป็น ถนนบอนสตรีทนะ เลี้ยวซ้ายนะครับจะไป เขาน่าจะไปทางงานมอเตอร์โชว์นะครับทางด้านซ้ายนะไปทางศูนย์การค้า ศูนย์แสดงสินค้านะ ถนนบอนสตรีทนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาออกไปทางติวานนท์ เราไปดูคอนโด เมืองทองกันนะครับ ผมเข้ามาจากทางซอย ปากเกร็ดแจ้งวัฒนะนะซอย 3นะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับคลิปสั้นๆให้พี่น้องดูกันนะครับเมืองทองธานี เอาไว้มีเวลานะครับ มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะ พาเข้าไปดูด้านในให้ทั่วเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเข้ามาจากทาง ติวานนท์นะถนนบอนสตรีทนะครับ ที่มีคอนโดสูงๆนะ ทางฝั่งขวาก็จะเป็นทะเลสาบนะครับทะเลสาบที่ใหญ่เลยล่ะ ที่เราเห็นในโฆษณาเมืองทองนะครับเมื่อก่อน ก็เป็นถนนที่เขาไม่มีเสาไฟฟ้านะครับไม่มีสายไฟฟ้า เอาสายไฟลงดินนะครับดูแล้วไม่มีสายไฟไม่มีเสาไฟนะ สำหรับตึกคอนโดอยู่ด้านขวานะครับ ไม่ได้นับนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ตึกนะ ถือว่าสะอาดสะอ้านดีนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นออฟฟิศนะครับ ก็ยังไม่ได้เข้าไปทางด้านในนะครับ ที่เขาแสดงสินค้าหรือว่าจัดงานมอเตอร์โชว์อะไรต่างๆนะครับ ก็ยังงงๆอยู่นะ ก็เข้ามา ลองเข้ามาดูนะครับ ผมวิ่งงานผมมีเวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็ เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องดู เมืองทองธานีนะครับ อยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรีนะ ถนนติวานนท์แจ้งวัฒนะนะ ออกได้2ทางนะครับ เข้าออกได้ แล้วก็ทางด่วนนะครับ ทางด่วนก็มาลงเมืองทองธานีเหมือนกัน นี่นะครับก็จะไปออกถนนติวานนท์นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางปากเกร็ด เก็บบรรยากาศให้ดูกันนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ เมืองทองธานีนะครับ ถ่ายให้ดูเฉพาะคอนโด <laughs> นะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ